สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเลยค่ะเข้าสู่ช่อง Hermione Peak กันนะคะ ก็หลังจากที่ห่างหายจากคลิปล่าสุดนะคะ ไปประมาณ แปด เดือนวันนี้ค่ะ กลับมากับ Dress to Impress Doll นะคะ หรือว่ากล่องสุ่มของตุ๊กตาใน Dress to Impress นั่นเองค่ะทุกคน ก่อนที่เรานะคะจะไปเข้าเรื่องกันนะ อยากจะบอกให้ทุกคนนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบ เพราะว่าคลิปนี้นะจะมีรายละเอียดหรือว่าข้อมูลทั้งหมดนะคะ เกี่ยวกับตุ๊กตา Dress to Impress อันนี้เนาะหรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าพี่พลาดข้อมูลไหนไปนะคะ ทุกคนสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ตรงด้านใต้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่นะคะจะไปช่วยตอบหรือว่าถ้าเกิดว่าตอบไม่ได้เนี่ย คนอื่นๆนะคะ สามารถช่วยกันตอบได้นั่นเองค่ะ ในตอนนี้นะคะ กล่องสุ่มตุ๊กตา Dress to Impress นะคะ ได้เข้าไทยไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเข้ามาตั้งแต่มีนาแล้วนะคะ พี่อะเคยได้ข่าวสารมานะคะ แล้วก็ไปดูที่สยามพารากอนมา แต่ว่าพอไปถึงอะค่ะเขาบอกว่ามันมี แต่ว่าเขาเก็บไปนะคะ เดี๋ยวจะวางขายอีกที แต่ว่าพอกลับไปที่หน้าร้านอีกทีนึงอะค่ะเขาก็บอกว่ามันไม่มีนะ ซึ่งพี่เลยตัดปัญหานะคะ โดยการที่ไม่ซื้อหน้าร้าน แต่ว่าไปซื้อในเว็บไซต์แทนนั่นเองค่ะ ซึ่งเว็บไซต์ที่ทุกคนสามารถซื้อได้นะคะ จะเป็นเว็บไซต์ของ Central เลยนะคะ ทุกคน ทุกคนสามารถพิมพ์ตามนี้นะคะ แล้วก็กดเข้าเว็บไซต์อันนี้ไปได้เลย ก็ตอนนี้นะคะ ราคาเต็มเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อ หนึ่ง กล่องนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามันเป็นกล่องสุ่มนะคะ ทุกคน ซึ่งเราสามารถสุ่มได้ทั้งหมด สิบ แบบนะคะ จากตุ๊กตาที่เขามีให้ และแต่ละแบบนะคะ ก็จะมีโค้ดประจำแต่ละแบบ โค้ดได้อะไรนะคะ โค้ดจะได้เมคอัพเท่านั้นนะคะ ทุกคนไม่มีชุดนั่นเองค่ะ ซึ่งพี่เนี่ยสั่งซื้อในเว็บไซต์นี้นะคะ โดยได้มาในราคา หกร้อยสามสิบแปด บาทนะคะ คือลดไปเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคน สามารถให้เขานะคะมาส่งถึงที่บ้านหรือว่าจะไปรับที่เจ้าตัวศูนย์ center เขาก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเซ็นทรัลนะคะ ตามห้างต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ลองกรอกข้อมูลลองเข้าสู่ระบบ แล้วก็ลองคีย์ข้อมูลดูค่ะ สั่งซื้อไม่ยากเลย แต่ว่าถ้าใครนะคะอยากได้วิธีการสั่งซื้อแบบอย่างละเอียดเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ให้ได้นะคะ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะทำคลิปแยกให้อีกทีนึงค่ะ แต่ถ้าสำหรับใครนะคะที่ไม่มีตังค์ซื้อนะคะ วันนี้ค่ะพี่มาจัดกิจกรรมให้กับทุกคนแล้วนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมแจกกล่องสุ่มนะคะ Dress to Impress หนึ่งที่ค่ะทุกคน เพียงแค่ทุกคนนะคะ ติดตาม ไอ จี นี้นะคะ หรือว่าจะกดใต้ description ไปก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยไปคอมเมนต์ใน Reel ไอ จี นะคะ ที่พี่ได้ปักหมุดไว้หน้า ไอ จี เป็นชื่อ Roblox ของตัวเองนะคะ เท่านี้เนี่ยเราก็จะมาลุ้นรับกันแล้วค่ะว่าใครจะเป็นคนสุ่มได้เจ้าตัวตุ๊กตา Dress to Impress ไปนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะซื้อให้ฟรีแล้วก็ส่งให้เราฟรีไปเลยนะคะ เราก็เอาไปเปิดกันเนาะ ภายในกล่อง Dress to Impress อันนี้นะคะ ก็จะมีตุ๊กตานะคะ แล้วก็จะมี accessory ต่างๆเนาะภายในกล่องนะคะ ขนาดของเขาเนี่ยจะไม่ใหญ่เลยนะคะ จะค่อนข้างเล็กพอสมควร แล้วก็จะมีให้ทุกคนได้สะสมจำนวน สิบ แบบนะคะ รวม Secret สองตัวที่เป็นลาน่ากับลีน่านั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละตัวนะคะก็จะมีชุดมีทรงผมมีรองเท้าหรือว่ามี accessory ที่ต่างกันนะคะ รวมไปถึงจะมีชื่อที่แตกต่างกันอีกด้วยนั่นเองค่ะ โดยภายในกล่องเนี่ยก็จะมีการ์ดอยู่อีกสองใบนะคะ ซึ่งจะเป็นการ์ดประจำตัวเหมือนกล่องสุ่มทั่วไป กับการ์ดโค้ดนะคะ ที่เรานะคะสามารถเอาโค้ดตรงนี้เนี่ยไปกรอกใน Dress to Impress เพื่อรับเมคอัพได้นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครนะคะซื้อตุ๊กตามาแล้วแล้วก็ขูดเพื่อเอาโค้ดออกมาแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะเข้าไปที่ private server นะคะ private server คือต้องจ่าย หนึ่งร้อย Robux นะคะ ที่เป็นกับตัว Roblox เท่านั้นเนาะไม่ใช่ วี ไอ พี server ที่อยู่ในเกมนะคะ แต่ว่าเป็น private server หนึ่งร้อย Robux ต่อเดือนนะคะ ให้ใช้เซิร์ฟนั้นนะคะ หรือว่าใครมีเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนที่เพื่อนจ่ายตังเอาไว้นะคะ เราก็เข้าไปในนั้นแล้วก็เข้าไปกรอกโค้ดได้ตามปกติเลยค่ะ หรือว่าจะดูคลิปทางด้านขวามือนี้ก็ได้นะคะ ใน TikTok ก็มีอีกเช่นเดียวกันเกี่ยวกับโค้ดหน้าที่ได้มานะคะ เมื่อทุกคนกรอกแล้วเนี่ยทุกคนก็จะได้หน้ามาหนึ่งแบบนะคะ ตัวปกติที่เป็นหนึ่งดาวนะคะ ก็จะได้หน้าแค่หนึ่งแบบเท่านั้น ก็คือเป็นตัวธรรมดาเลยเนาะ แต่ในส่วนของตัว ห้า ดาว ก็คือตัว Secret นั่นแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลีน่าแล้วก็ลาน่าเนี่ย จะได้หน้าอย่างละสองแบบนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นตัว Secret นะคะ เปอร์เซ็นต์การออกก็จะน้อยนิดนึง แต่ว่าก็มีโอกาสได้อยู่นะคะ เพราะว่าพี่เห็นบางคนได้ไปแล้วนั่นเองแล้วก็เกี่ยวกับโค้ดนะคะ เราไม่สามารถแจกให้คนอื่นกรอกโค้ดซ้ำได้นะคะ เพราะว่าหนึ่งโค้ดต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ทุกคนกรอกปุ๊บมันก็ถือว่าใช้งานไปแล้วนะคะ ไม่สามารถกรอกซ้ำได้ ดังนั้นเนี่ยทุกคนไม่สามารถขอโค้ดพี่ได้นะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าทุกคนเอาไป ทุกคนก็ไม่สามารถกรอกได้อยู่ดีนะคะ หน้าตาที่เราได้มานะคะ ทุกคนก็สามารถใช้ได้เลยนะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะ เท่าที่พี่ดูเนาะ สามารถใช้ได้แค่ private server เท่านั้นนะคะ ในเซิร์ฟเวอร์รวมเนี่ยเหมือนจะยังใช้ไม่ได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไม่มี Game Pass Custom Makeup เนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่ามันจะให้ทั้งคนที่ไม่มีแล้วก็มีด้วยนะคะ ใครที่ไม่มี Custom Makeup ก็สามารถใช้ได้ ส่วนใครที่มี Custom Makeup นะคะ เขาก็จะแยกชิ้นส่วนหน้านั้นให้ไว้แล้วนะคะ เราก็สามารถเอามาแต่งอะไรได้ตามปกติเลย และมีเพิ่มเติมสักเล็กน้อยค่ะ บางคนก็กังวลนะคะ ว่ามันจะไปทับลายกับ Royale High หรือเปล่าที่ระบบตุ๊กตาเนี่ยจะทำให้เกมพัง จริงๆทางผู้พัฒนานะคะ ก็ได้ออกมาชี้แจงอย่างคร่าวๆแล้วนะคะ ว่าเขาจะไม่ให้ความสำคัญกับการ Pay to Win นะคะ หรือว่าการซื้อตุ๊กตามาแล้วก็ล็อกของให้กับตุ๊กตานะคะ ของที่จะได้มานะคะ จะไม่กระทบกับเกมเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแค่เมคอัพมันไม่ใช่ชุดนะคะ ทุกคน ดังนั้นยังไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าพลาดซื้ออันนี้ไปเนี่ยเราจะเหมือนแบบโอ๊ยพลาดเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ชุดอย่างอื่นๆเนี่ยก็ยังใส่ได้ตามปกติ เขาขายแค่ตุ๊กตานะคะ ใครอยากได้หน้าเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปซื้อมาได้นั่นเองค่ะสำหรับข้อมูลทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ใครนะคะที่ไปหาซื้อมาแล้วเนี่ยแล้วก็ได้อะไรกันมาบ้างนะคะ สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ว่าได้ตัวไหนบ้าง แต่สำหรับพี่นะคะบอกตรงๆว่ามันไม่คุ้มเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยนะคะ เนื่องจากเกมเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับการที่มีไอเทมกับการซื้อขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นมันก็เป็นแค่หน้าหน้าหนึ่ง ถ้าทุกคนคิดว่ามีเงินเหลือหรือว่ามันรู้สึกว่าคุ้มที่จะซื้อนะคะ ก็จัดมาเลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าสำหรับพี่เนี่ยอาจจะต้องแบบรอนานๆสักพักหนึ่งนะคะ กว่าจะซื้อได้ตัวหนึ่งนะ เพราะว่ามันเจ็ดร้อยห้าสิบ เลยนะคะ คือแบบก็ไม่ได้ถูกถึงขนาดที่ว่าเอ้ยมีตังค์แล้วซื้อได้เลยขนาดนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นสาวกของสะสมด้วยนะคะ ดังนั้นก็อาจจะแพงไปสำหรับพี่นะ แต่ว่าสำหรับใครที่ว่าเอ้ยมันถูกจังเลยก็จัดมาเลยค่ะ จัดมาเยอะๆเลยแล้วก็มารีวิวให้พี่ดูด้วยนะคะว่าได้ตัวอะไรบ้าง แต่จริงๆเนี่ยถ้าได้ตัวซ้ำพี่ก็อาจจะปล่อยก็ได้นะคะ ทุกคนจะได้ไม่ต้องแบบไปสั่งซื้อให้มันยุ่งยากกัน ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็สามารถไปเล่นกิจกรรมกันได้นะคะ ยินดีมากๆเลยที่ทุกคนยังดูอยู่นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณจริงๆค่ะที่ยังติดตามกันอยู่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ